ก็คือนี่คือที่ที่ที่เราพูดถึงกันอยู่ก็จะมีกี่อย่างนะเมษาไทยนะคะ มีกระชายดำแล้วก็มีมะขามป้อมนะคะ ก็ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นแม่ทัพเอกที่ขี่ธนู ถือ <laughs> ถือม้าอ๋อมุกมุกแม่ทัพเอกที่ขี่ม้าถือธนูมาช่วยเสริมทัพกับตัวผักเชียงดาวแล้วก็ตัวก้านตองนะคะ เพื่อเสริมสร้างสมความสมดุลให้กับร่างกายของของแฟนๆรายการที่ได้ดื่มน้ำก้านตองเข้าไปนะคะก็
เดี๋ยวเสร็จรายการแล้วเพื่อนจะไปขี่ธนู
<laughs> เดี๋ยวพักเบรกช่วงแรกก่อนเพราะว่าหมดเวลาแล้ว
ยัง ยังยังอีกขออีกนิดนึง
ยังเหรออ่ะอีกนิดนึงเมษามีอีกนิดนึง
เมื่อกี้เราบอกว่าเราเจอวิตามินซีได้ง่ายที่ไหนแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องรู้ด้วยว่าศัตรูของตัววิตามินซีมีอะไรบ้าง
ค่ะเมษาหรือเปล่าคะไม่ใช่อ่ะ
ตัวกินวิตามินซีใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
ไม่ใช่ตัวดูดมดนะ
อ่าไม่ใช่ตัวกินมดค่ะ
<laughs> แล้วก็ตัวศัตรูของวิตามินซีก็จะมีแสง ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราวิตามินซีเราเก็บไม่ดีอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็จะเจอแสงปุ๊บคุณค่าทางวิตามินซีหาย
ใช่ซึ่งเราจะไม่รู้เลย
ออกซิเจนก็คือเจออากาศปกติ
อืม
เจอน้ำ เจอความร้อน การสูบบุหรี่
ค่ะ
การปรุงอาหาร
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นเกี่ยวกับความร้อนทำให้วิตามินซีหาย
อืมค่ะ
ก็อย่างสังเกตว่าวิตามินซีเนี่ยทำไมในขวดที่เราซื้อทานถึงเป็นขวดสีน้ำตาลหรือขวดสีเข้ม เพราะเขาต้องการป้องกันแสง
ป้องกันแสงก็คือต้องให้ทึบแสงหน่อยถูกไหมคะ
หรือบาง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 ยี่ห้อเขาก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นฉีกหนึ่งเม็ด
ก็คือหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดต่อการทานต่อละครั้งใช่ไหมคะพกพาง่ายด้วย
หนึ่งครั้งก็เพื่อที่จะไม่ให้แบบวิตามินซีมันสลายไป
ใช่แต่ว่ามะขามป้อมไม่จำเป็นเลยนะมะขามป้อมในตากแดดตากลมนี่วิตามินซียังอยู่ล้วนๆเลยนะคะก็
เคยจิ้มเกลือไหม
เคยอร่อยเปรี้ยวๆเฝื่อนๆนะคะก็ตอนนี้เบรกแรกของเราก็หมดเวลาแล้วเดี๋ยวยังไงแค่จะพาเมษาไปขี่ธนูถือม้าก่อนแล้วเดี๋ยวมาพบกับเราสองคนในช่วงหลังของรายการนะคะค่ะกลับมาพบกับแคทและก็เมษานะคะกับรายการ Happy to Go ในช่วงที่สองนะคะก็นี่เมื่อสักครู่เราพูดถึงตัวสมุนไพรนะคะก็ค่อนข้างจะน่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกันเพราะว่าเอ๊ะบางสิ่งบางอย่างนี่
น่าตื่นเต้นตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน
ตรงในขีดธนู
<laughs> เอ้ยเมื่อกี้เมษาเป็นไงขี่ธนู
สนุก
<laughs> ขี่ธนูถือช้างเอ้ย
หรือม้า
<laughs> เหรอยุคไหนอะเนี่ยถือช้างด้วยนะคะค่อนข้างจะแข็งแรงก็คือว่าในส่วนของตัวสมุนไพรไทยของเรานะคะนอกจากเชียงดาแล้วก็ก้านตองนะคะอย่าลืมว่ามันก็ต้องมีเขาเรียกว่าเป็น tag team แล้วกันเนาะเมษา tag team มาเพิ่มเพิ่มนะคะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายของแฟนๆรายการของเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระชายดำนะคะเป็นสมอไทยแล้วก็เป็นตัววิตามินซีก็คือมะขามต้อมมะขามป้อมมะขามต้อมมุกอ่าเป็นมุกนี่ดีนี่เองก็ยังไงวันนี้เนี่ยนอกจากที่แคทกับเมษาจะมาเมาส์กันเรื่องสมุนไพรไทยแล้วนะคะเราจะพาแฟนๆรายการ
ค่ะ
Happy to Go เนี่ยไปดูเคสเขาเรียกว่าไปดูแฟนพันธุ์แท้ใช่ไปดูเคสไปดูที่ไหนดี
เคสมือถือ พันทิพย์
พันทิพย์ไกลพันทิพย์ไหนดี
มาบุญคลอง
มาบุญคลองงั้นไปเลยดีกว่าปะ
ไป
ปะ <laughs> ไม่ใช่นะคะก็จะหมายถึงในส่วนของตัวแฟนพันธุ์แท้ของช่องสิบสามที่เขาดื่มนะคะกับตัวสมุนไพรของเรานะคะว่าเอ๊ะหลังจากที่ก่อนที่เขาจะมาดื่มนะคะแล้วผลลัพธ์หลังจากที่ดื่มตัวก้านตองหลังจากที่เขารู้จักไปแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมผลลัพธ์ของเขาคืออะไรนะคะก็ อย่ามาฟังเราสองคนอย่างเดียวนะคะ ไปดูแฟนๆพันธุ์แท้ของเราบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวยังไงไปเชิญไปพบกับ วี ที อาร์ เลยดีกว่าค่ะ นะคะวันนี้นะคะมีอะไรเด็ดๆนะคะที่แคทกับพี่เก๋นะคะ
ค่ะ
จะนำไปฝากแฟนๆพันธุ์แท้ของน้ำก้านตองนะคะใช่ค่ะ
ช่องสิบสาม สยามไทยของเรานี่เองนะคะเป็นอย่างไรคะน้องแคน้องแคทวันนี้เป็นใคร
ใช่ค่ะ วันนี้เลยพี่เก๋เรามาไม่ใกล้ไม่ไกลมากพุทธมณฑลสายหนึ่งนะคะเราจะพาแฟนๆรายการของเรามาพบคุณลุงดำแล้วก็คุณป้าสุวรรณ
ค่ะ ใช
นะคะซึ่งสองท่านนี้นะคะมีความประทับใจในตัวน้ำก้านตองมากๆนะคะ
่
แล้วก็เล่าได้แซ่บมากๆด้วย
ใช่ แล้ว เอาเขาเรียกว่าอะไรเจอจริงประสบการณ์จริง
ใช่ประสบการณ์จริงที่ไม่น่าเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อนะคะกับความประทับใจนี้
ใช่เอ๊ะ อย่าเพิ่งบอก อย่าเพิ่งบอกน้องแคท
โอ้ใช่ใช่
ใช่ เราต้องไปพบกับคุณลุงดำแล้วก็เล่าประสบการณ์จริงด้วยตัวเองดีกว่าค่ะ อย่าให้เราสองคนเล่าเพราะว่าอาจจะไม่แซ่บพอ
ใช่ค่ะ เราใช่แน่นอนค่ะนะคะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าคุณลุงดำเนี่ยเขาแบบมีแบบอื้อหือประสบการณ์แบบมานานหลายปีกับน้ำสมุนไพรก้านตองเป็นอย่างไรนะคะเอ่อที่มาที่ไปจนถึงบัดนี้เนี่ยกับประสบการณ์ของคุณลุงนะคะ
ค่ะ อืม
กับน้ำสมุนไพรก้านตองเนี่ยแบบแชร์ได้แบบสุดยอดมากๆ
ค่ะ
แต่เราจะไม่บอกนะ เราจะไม่รอช้าแล้วแคท
อืม ไปกันเลยไหมพี่เก๋ใจร้อนแล้วเนาะไปเลยนะคะ
ใจ ใจร้อนใช่อยากรู้นะคะ เดี๋ยวตามกันมาค่ะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เก๋นะคะกับน้องแคทนะคะพาท่านผู้ชมมาพบกับรายการ Happy to Go นะคะวันนี้เนี่ยก็เป็นเอ่อเทปนะคะที่เรามาได้เยี่ยมชมนะคะแฟนพันธุ์แท้ช่อง สิบสาม สยามไทยนะคะบอกได้เลยว่าโอ้โหน่าแบบพูดคุยมากๆเลยนะคะวันนี้เก๋ก็พาท่านผู้ชมนะคะมาพบกับลุงดำนะคะกับป้าสุวรรณนะคะค่ะสวัสดีค่ะลุง
สวัสดี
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 ดำกับป้าสุวรรณ
ค่ะ
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่
นะคะ
ครับ
ะ
นะคะแต่ก่อนอื่นเก๋ต้องถามนิดนึงนะคะถามอายุก่อนไม่ได้เลยอยากจะรู้ว่าลุงดำกับป้าสุวรรณนี้โทษนะคะลุงดำอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
อืม
หกสิบแปด
หกสิบแปดนะคะและคุณป้าล่ะคะ
หกสิบแป ดค่ะ
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดใช่ไหมคะอืมนะคะอ่าก่อนอื่นต้องถามคุณลุงดำกับคุณป้าสุวรรณก่อนนะคะว่าเอ่อรู้จักนะคะน้ำสมุนไพรก้านตองของเราเนี่ยอ่าตอนแรกเนี่ยได้อย่างไรอะคะ
อืมห่างกันสิบปีค่ะ
โอ้ก็ทีแรกเราก็นั่งดูทีวีใช่ไหมพอเราดูทีวีบ่อยๆคนนู้นก็กินดีคนนี้กินดีเฮ้ยเราลองกินดีบ้างดีไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะเราก็เป็นตรงกับที่เขาพูดใช่ไหม
ค่ะ อืม
อื
แล้วขนาดเราเดินไปห้างเนี่ยเดินไม่ไหว
มค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมพอเดินไม่ไหวเนี่ยจะก็เลยมานั่งนึกในใจอย่างนี้ก็บอกว่าแย่แล้วคุณสงสัยจะไม่รอดเพราะว่าเห็นเดินไม่ไหวนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ก็เสร็จไปก็ลองสั่งดู
ค่ะ
พอสั่งดูก็มากินดูขวดแรกก็รู้สึกจะดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะอืมค่ะ
พอมาขวดที่สองเอ้ยได้ผลฮะ
อืม
ทีนี้เบาโดยไม่ต้องบีบต้องนวดไม่ต้องกินยาอะไรเลย
แต่ต้องเท้าความนิดนึงนะคะท่านผู้ชมคะ
อืม ค่ะ
คุณลุงดำเนี่ยคือก่อนอาการที่ที่เป็นนะคะไม่ทราบว่าเอ่อที่เจอนะคะเป็นเป็นอย่างไรคะอาการของคุณลุงอะค่ะ
หมายถึง
ตอนแรกตอนแรกที่ตอน
ก่อนก่อนที่จะได้ดื่มน้ำก้านตองอะค่ะคุณลุง
น้ำ อ่าที่บอกว่าไม่ไหวแล้วนี่คืออะไรอะคะ?
อ๋อเป็น
ค่ะ
เป็นอัมพฤกษ์ก่อน
อืม
โอ้ขั้นอัมพฤกษ์เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เป็นอัมพฤกษ์
ค่ะ
เพราะกินเหล้ามาก
อื
อ๋อก่อนวัยรุ่นใช่ไหมคะ
ม
วัยรุ่นวัย
เมื่อก่อนโอเค
สะสมมาตลอดตั้งแต่วัยรุ่น <chuckles> ค่ะ
รุ่นใช่ไหมสะสมมาตลอดแล้วเสร็จเรียบร้อยปั๊บหมอก็บอกเป็นอัมพฤกษ์ก็ไปหาหมอ
ค่ะ
หมอบอกว่าโอ้โห ลำบากแล้วงานนี้
อืมค่ะ
เขาบอกงานนี้ลำบากผมก็มาบอกแฟนเฮ้ยคุณ หมอจรัญก็บอกเราแย่แล้วเว้ย
อืม
ผมจะขับรถไม่ไหวแล้วสิ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมผมต้องจะขับรถทุกวันเนาะ
ต้องถามคุณลุงนี่เป็นช่วงไหน เป็นส่วนซีกไหนอะคะ?
ข้างขวา
อ๋อ คือข้างขวาคือครึ่ง
อืม
ครึ่งหนึ่งเลย
คือ ทั้งบนถึงล่างเลยเหรอคะ?
ทั้งขาเลย
ใช่
ก็คือปาก
อ๋
ปากก็เปิด
เบี้ยวปาก
ใช่
ไปหมด
อ
ปาก
เลย
ก็คือครึ่งหนึ่ง
เบี้ยวใช่
ครึ่ง
นะคะ
ใช่
หนึ่ง
อ๋อ คือข้างขวา
มือไม้ก็
อ่า
เริ่มแล้ว เริ่มไปแล้ว
บิด
เริ่มแล้วโต๊ะแค่นี้ยกไม่ขึ้น
บิด
อ๋
อ๋อมือแรง
แขนขวา
ทำ
อค่ะ
ไม่มีแรงเลย
ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ข้างหนึ่งไม่มีแรงไปเลย
ค่ะ
อืม
ทำอะไรทีก็เวลากินข้าวต้องอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
อื ม
มันจะไม่เข้ามันจะมันจะหลุดอะ
แบบตักไม่เข้าปาก
ตอน
ค่ะ
ตัก
นั้นเป็น เป็นปี
ไม่
ปีอะไรคะ ตอนนี้ปี ห้าแปด เนาะ
ค่ะ
ก็เป็นมาสักปี ห้าหกได้มั้ง
แค่ปีห้าห้าห้าหกนี่แหละ
ห้าหกห้าหก
อ๋อ ห้าห้าหกนี่คือ
เนี่ยแหละ
สามปีที่
เริ่มเป็น
มัน
เป็น
แล้วสามสี่ปี
มาใช่ใช่เริ่มเลยอ่า
อ๋อแล้วก็ปุ๊บ แล้วก็เคย ก็เลยแบบ อ่า พอเจอ
ลองน้ำกำตอง
ค่ะ
ขวดที่สามมั้ง
ค่ะ
หยุดเลยหมอทั้งหมดไม่ไปละ
แกมากินตอนปี
อ้าว เหรอแล้วทำไมถึงมั่นใจถึงหยุด
ปีห้าหกห้าเจ็ดเนี่ยอืมช่วง
ก็
ยาหมอล่ะคะ?
นั้น
ยายานี่ไง
อ๋อ
พอกินยาพอกินสมุนไพรก้านตองเข้าไปแล้วเอ๊ะเรามีกำลังเนี่ย
สมุนไพรก้านตองเข้าไป ค่ะ
เราเดินเหินเอ๊ะรู้สึกคล่องแขนเราเคยไม่มีกำลังเอ๊ะมีกำลังเนี่ย
อ๋อ อ๋อค่ะ
อืมอาการ
นั่ง
อ๋อ
หาย
ทำก็หนตอกไอ้นี่ได้อะไรอะไรได้
ค่ะ
เนี่ย
อุ๊ย คือแสดงว่า สอง ขวดนี้ก็คือเริ่มพอนิดหนึ่ง
เริ่มดีขึ้น
ใช
เออ
แต่ แต่ยัง
่
ยังไม่หยุดยาหมอ ก็คือ
ยัง
ค่ะ
สอง ขวดแรก ก็คือยังทานควบคู่กับยาที่คุณหมอให้อัมพฤกษ์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ๋อ แต่พอขวดที่ สาม มั่นใจเลย
มั่นใจเลย
อ๋อ
มั่นใจมั่นใจ มั่นใจว่าทานเข้าไปแล้วเขาจะดีขึ้น
ค่ะ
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 แต่ก่อนนี้แบบก็หงุดหงิดมากนะ
เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะว่าพอดื่มเข้าไปแล้ว
ใช่ ใช่
ที่บ้านเนี่
ผลชัดเจนเลย
ใช่ใช่
ยเป็นร้านขายของ
อืม
ค่ะ
ที่บ้านที่ร้านนะ
อา ที่ร้านค่ะ
ตู้ไอ้ตู้บุหรี่ตู้ไอ้เนี่ยไอ้ตู้กระจกยกไม่ไหว
ค่ะ
ต้องให้แฟนยกเออคุณยกให้ทีเลยแขนผมไม่มี
อืม ค่ะ แขนไม่มี
อ๋อ
แรง
แรง
ตอนที่เป็นใช่
ไม่มีแรง
ตอนที่เป็น
ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวนี้ยกหมอ
เดี๋ยวนี้เขายกได้แล้ว
อ๋อ คือประมาณปี ห้าห้าหก ใช่ไหมคะก็
ใช่
อ่า
คือเป็นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นประมาณเท่าไรแล้วคะ ถึงมาเจอน้ำสมุนไพรก้านตอง
เขา เขาเป็นแต่ว่าตอนนั้นเขายังหาหมอพวกนี้ไปเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
แต่พอดูโทรทัศน์เนี่ยดูไปดูมาเขาบอกเขาบอกลองสิไม่เป็นไร
อืมค่ะ
เราก็อยู่สองคนแบบทำมาเราก็ไม่ได้นั่นรางวัลชีวิตของเราก็ลองให้
ค่ะก็ลองดูค่ะ
ค่ะ
เขาลอง
อ๋อ
อืม
กินก่อนตอนแรกให้คุณลุงเขาทานก่อน
ค่ะ
ให้คุณลุงเขาทานก่อนเพราะว่าเราเป็นแค่ขานี่คงไม่เป็นไรมั้งอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวนี้เขายกแบบยกของยกอะไรได้ขับรถได้เนี่ยรถรถซื้อมาเนี่ยขับได้แ
ค่ะ
อ๋อ
ต่ก่อนขับไม่ได้
เอางี้ เอางี้ดีกว่า ถาม ท ลุงดำดีกว่าว่า เป็นมากี่ปีแล้วถึง
จ้ะ
ถึง ถึงเจอน้ำสมุนไพรก้านตอง อาการที่เป็นอัมพฤกษ์เนี่ยค่ะ
อ๋อเป็นมาปีกว่า
ปีกว่า
ปีกว่า
แล้วก็มาเจอน้ำสมุนไพรก้านตองของเรา
อืม ใช
อ่าใช่
แล้วพอ่ทาน สอง ขวด ก็
เริ่มดีขึ้น
พอเข้าขวดที่สาม
ใช่
มั่นใจเลยที่
มั่นใจ
เห็นผล
กล้าลด
ใช่
ชัดเจนเลย
ลดยาหมอ
ใช่
รถทุกอื่นหมดเลิกเลย
โอ้โ
ลุงดำทาน
เขาไม่ทาน
ฮ
สูตรนี้พี่
เลย
หมอจรัญไม่ไป
เก๋
ใช่
อ๋อ
หมอที่ไปหาก็ไม่ไปเลย
ไม่ไปที่เคยไปไม่ไปแล้ว
ไม่ต้องไปเลย
ค่ะแล้วพอเข้าขวดที่สามก็ไม่ทานเลยก็ทานมาอย่างต่อเนื่อง
กินอย่างเดียว ต่อ
ใช่สูตร
ใช่
ต่อเนื่อง
อ๋อ
Happy People Face
ค่ะแล้ว
ใช่
อืมดั้งเดิม
จนวันนั้นนะจนถึงวันนี้ทานมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ
ก็
มันก็
ประมาณปีฝ่าน่ะปี
ปีกว่า
ไปว่า
ปีสองปีเนี่ย
อ๋
เออ
ทานนี่ทานตั้งแต่
อ
อืม
ทานมานี่ทานมาเรื่อยเลย
ทานปีสองปีแต่ว่าครั้ง
อืม
ใช่
แรกที่เห็นก็คือว่ากล้าหยุดยาหมอทุกอย่างก็คือขวดขวดที่สาม
ใช่ใช่
อ่า
โอ้โ
สุด
จะหยุด
ฮ
ยอดเลยอะ
จะหยุดเพราะว่าขวดแบบสามขวดนี้มันก็กินได้แค่เดือนเดียว
ค่ะ
อืม
ใช่
เดือนเดียว
จริงค่ะใช่
ๆตอนตอนที่คุณลุงเป็นอัมพฤกษ์คุณลุงทานอย่างไรคะเช้าเย็นยังไงคะ
กินเช้าเย็น
ใช่
เช้าเย็นใช่ไหมคะอ๋อ
ครึ่งครึ่งถ้วยเนี่ย
อ๋อครึ่งถ้วยนะคะครึ่งแก้วตวง
แป๊กอ่ะ อ่
แก้วเป๊ก
นะ
าแก้ว
อืม
อ๋อก็คือกินเช้ากินเย็นนะคะพอเข้าขวดที่สามก็เลยแบบกล้ากล้าหยุดยาหมอทุกอย่าง
แป๊กอ่ะ อ่า กล้าหยุดหมดเลย
แล้วก็ทานมา
ใช่
ค่ะ
เรื่อยๆนะคะ
อ่า
ใช่
ตอนนั้นที่ไม่
พอเริ่มพอเริ่มขวดสามปั๊บหยุดเลยยาอื่น
ค่ะ อืม
หยุดหมดเลย
อืม
แล้วอาการที่เห็นได้ชัดตอนที่ขวดที่สามอะคะที่นอกเหนือพอมีแรงขึ้นแล้วก็ อะไรบ้างที่พอบ่งบอกว่าเฮ้ยมันมันมันกลับมาใกล้ๆกลับมาเป็นความจริง
ก็ร่างกายมันมันบอกเราเอง
ปากด้วยค่ะ
เราทำให้นู่นปากได้
ปาก
ปากเปิกมือมือนี่ไง
เบี้ยวมันก็หายเบี้ยว
อืม
ค่ะ
ปากที่เบี้ยวนี้น้ำลายมันไหลอยู่เรื่อยๆมันก็หายหยุด
อื
อ๋อมันเบี้ยวขนาดไหนคะคุณลุง
ม
เบี้ยวเรียกว่าพูดไม่ได้พูดไม่รู้เรื่องพูดไม่ก็ลิ้นมัน
อืม แบบลิ้นเลินนี่ไม่ไปเลย
คุณป้าลองทำให้ท่านผู้ชมดู
แข็งอะ
เนี่ยปาก
ดิคะอย่างงี้โอ้ขนาดนี้เลยใช่ไหมคะอันนี้คือก่อน
ลิ้นมัน
ใช่ใช่ใช่
ก่อนที่ลุงดำจะเจอน้ำก้านตองนะ
ใช
อื่
คะค่ะ
ม
แล้วเดินนี่ขาปัดไปข้าง
แล้ว เงี้ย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 เขาเป็นอย่างนี้เลย
คือยังไงคะเดินอย่างงี้อย่างงี้เลยใช่ไหมคะ
อ๋อ
เออใช่
อ๋อแต่ตอนนี้ท่านผู้ชมขาปากคุณลุงดำนี่แทบจะเหมือนคนปกติเลย
อ๋อ ถ้าถ้าลุงดำไม่บอกเราเนี่ยเราจะไม่ทราบเลยว่าลุงดำมีอาการอะไรมาก่อน
ใช
เดี๋ยวนี้
ใช่
่
ขับมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ปากเบี้ยวน้ำลาย
ขับรถเก๋ง
อ๋อ
ไหล
ปลอ
อ๋อก่อน
ปลอ
อืม
หน้านี้คือขับมอเตอร์ไซค์รถเก๋งไม่ได้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่
เลย
ไม่ได้
เลย
อ๋อก็คือตอนนี้ก็คือขับป๋อเลย
อืม
บอกเลย
ใช่
<laughs>
อ๋อขายของยกของได้เหมือนเดิม
ได้
เหมือนเดิม
ยินดีด้วยนะคะ
ได้ตอนนี้ได้
สุดยอดมากๆเลยค่ะแล้วก็อาการอัมพฤกษ์แล้วมีหมายถึงว่าอ่าเขาเรียกว่าปัญหาด้านอื่นบ้างเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ
ก็ปวดเมื่อย
พี่เก๋ค่ะ
มันพ่วง
นิดนึงนะอันนั้นเป็นความประทับใจของลุงดำนะคะป้าสุวรรณก็มีความประทับใจเหมือนกันอืม
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
สุดยอดเหมือนกันใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวให้เล่าเป็นทีละเคสเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
ของลุงดำก็คือหายจากอัมพฤกษ์ใช่ไหมคะ
ใช
ค่ะ
่
อืม
มีปวดเมื่อยด้วยไงคะที่คุณลุงดำบอกใช่กำลังอ่าคุณลุงดำกำลังจะบอกว่ามีการปวดเมื่อยก็คือคือการที่หายจากอัมพฤกษ์เนี่ยมันก็มีปวดเมื่อยแทรกด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อปวดเมื่อยใช่ไหมคะอ๋ออืม ค่ะ อืม
ได้
นะคะก็คือปวดเมื่อยของคุณลุงดำเนี่ยก็คือเอ่ออะไรหมายถึงว่านอนตื่น
เมื่อก่อนเนี่ยเรา เมื่อก่อนเราต้องกินยาคลายเส้นใช่ไหม
ค่ะอืมอู้ถึงยาคลายเส้นเลยเหรอคะอ๋อค่ะ
พอ อ่า พอเรากินไอ้นี่เอ้ยยาคลายเส้นไม่เอาไอ้เดี๋ยวกัดกระเพาะไม่
อืม
ค่ะ
เอาเว้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อืม
ใช่ๆเพราะยาคลายเส้นเขาบอกว่ามีมีมีผล
มันสารเคมีพวกเคมีพวกอะไรเงี้ย
เขาบอกว่ามียาสเตียรอยด์
สเตียรอยด์
เออ
ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะสเตีย
ใช่ใช่
คะ
รอยด์
ใช่
อ๋อ ก็เลยปวดเมื่อยแต่ความดันเบาหวานอะไรของคุณลุงไม่มีใช่ไหม
หยุด ไม่มีไม่มี
อ๋อ
เออมีความดัน เป็นความดัน
อ๋อแล้วทานยาควบคุมอยู่ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้เหรอ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้ากินน้ำก้านตองแล้วไม่ต้องกินยา
ไม่กินยาใดๆทั้งสิ้นเลย
โอ้เอาง่ายไม่กินยาแล้วความดันเป็นยังไงอะ ถามงี้ดีกว่าค่ะ
ก็ตอนนี้ลด ตอนนี้ลดลงมาเหลือร้อยยี่สิบห้าไงอ่ะ
อันนี้คือไม่ได้ไม่ทานยาความดันแต่ร้อยยี่สิบห้าโอ้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมโอ้โหแต่เมื่อก่อนทานยา
ไม่เอา อ่า อ่า
ต้องทานยาหมอ
แต่ไม่ได้ทานยาแล้วคือหยุดยาเอ่อความดันแต่ว่าคือล่าสุดวัดร้อยยี่สิบห้าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้เลวร้ายจนเกิน
หยุดยา อ่า
ใช่ค่ะพี่เก๋
ไปถ้าเกิดคนที่เยอะๆนี่ก็หนุนร้อย
ร้อยหกสิบ
ร้อย
ร้อยหก
ขึ้นไป
หกสิบร้อยเจ็ดสิบ
สิบร้อยห้าสิบ
นั่นแหละเริ่มเวียนหัวละ
ใช่ใช่
อืม
ถ้าร้อยหกสิบมันเริ่มเดินไม่ถูกทางละ
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะโอ้สุดยอดแต่ย้อนมานิดนึงค่ะคุณผู้ชมที่บอกว่าคุณป้าเมื่อกี้บอกว่าเอ๊ะไม่กล้ากินไปปวดขาเล็กๆน้อยๆไม่มาให้คุณลุง
ใช่
ใช
เหมือนว่าลอง่ทานก่อนหมายความว่าฉันไม่กล้าลองให้คุณลุงลองก่อนใช่ไหม
เออจ้าจ้า
ไม่
ผู้ชายเขาเรียกว่า
และยังคุณลุงเขาเป็นเยอะด้วยเ
อะไร อ๋
อ
ขาเป็นเยอะด้วย
ื
อ
ม
ค่ะ
เขาเป็นเยอะให้เขากินก่อน
อ่าแล้วคุณลุงกินนานเท่าไหร่แล้วคะคุณป้าถึงกล้าที่จะกินตามคุณลุงอะค่ะ
ก็เขาดีขึ้นแล้วอ่ะเขาดีขึ้นแล้วประมาณสี่ขวดประมาณสามสี่ขวดเขาดีคือเขา
ขวดสองขวดวะ เออ
คือเราเห็นเราอยู่ใกล้ชิดใช่ไหมคะเราเห็นความเปลี่ยนแปลง่ก็เลยยิ่งมั่นใจ
ดีขึ้นแล้วเขายกแล้วอ่ะอ่าใช่ใช่ ใช ยังบอกแบบ
ค่ะ
คนแบบพวกกำนงกำนันให้บอกเออเดี๋ยวนี้แกดีขึ้นนะ
อ้าวเหรอ
ว่าไง
อืม
คะ
ใช่เพราะว่ายัง
อืมที่เจอกันก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ที่แกไปที่แกไปดูเขาบอกตอนนี้แกดีขึ้นมากนะเมื่อก่อนแกพูดไม่รู้เรื่องน้ำลายก็ไหลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้ถึงขั้นน้ำลายไหลใช่ไหมที่คุณลุงบอก
ใช่
ควบคุมไม่
เมื่อกี้
ใช่ก็ปากเขาเบี้ยวแล้วน้ำลายเขาจะไหลตลอด
ได้
ค่ะอ๋อ
อะไรเงี้ยต้อง คอยเอาผ้าซับตลอด
ค่ะ
เนี่ย
อ๋อก็คือกินที่ขวดที่สี่
ใช
แล้วคุณป้าเห็นคือเราเป็นคนใกล้ชิดอะเนาะคือไม่มีใครเห็นเท่าคุณป้าแล้วแหละ
่ อ่า ใช่ก็สองคนไงก็
ใช่
ใช
อยู่กันสองคน่แค่นี้เองอะไร
ใช่
ใช่แล้วก็ก็เลยมั่นใจที่เอ๊ะลองบ้างหรือเปล่าคะ
เงี้ย ใช่ นี่เขาบอกว่าคุณก็ลองลองกินดูบ้างสิเขาว่างี้คราวนี้ก็เอามั่ง
ค่ะ เอามั่งแต่ต้องถามนิดนึงว่าคุณป้าเนี่ยเป็นเอ่อหมายถึงว่าเป็นอะไรถึงว่าเราถึงแบบเอออยากจะลองทานเหมือนคุณลุง
เอามั่ง
อ๋อนี่ที่นี่ที่เป็นนะคะ
ค่ะ
คือหนึ่งความดัน
<laughs> ความดัน
ความดันขึ้นถึงร้อยแปดสิบ
ความดันอันดับหนึ่งก่อนโอ้
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยแปดสิบนี่ถึงทานยาไหมคะคุณป้าคะ
ไปหาหมอเขาทีแรกเขาก็ให้แต่
ค่ะ
ค่ะ
ให้แผงเดียวแล้วเขาก็ไม่ให้เลยแล้วแบบก็มาปวดขาแล้วก็ให้เขาดูว่าเออ
ค่ะ
ขาเป็นแผล
เราเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันเฟะมาก
อืม
แต่พอกินน้ำก้านตองตัวนี้เข้าไปรู้สึกเขาจะแห้ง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 เงี้ย
ค่ะ
ก็คือไป
แห้ง
อ๋อ
หาหมอปัจจุบันแล้วแผลก็ไม่ทำยังไงก็ไม่หายใช่ไหมคะอ๋อ
ลง ใช่ ไม่หายไม่หาย
เนี่ย
แผลที่ตรงเนี้ย
ไม่หาย เนี่ย
แหม
จะแห้ง
แผลนี่เกิดจากอะไรคะคุณป้าเป็น
ก็ทีแรกเลยโด